ครับขอสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ EP ที่ 55 เนาะ วันนี้หมอเบนนะฮะตามคำสัญญานะฮะ วันนี้นะฮะจะ ให้ชมเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วกันเนาะ นะมีด้วยกัน2พิมพ์นะฮะแต่ก่อนนี้นะฮะก็วันนี้นะครับก็ได้ข่าวดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ว่าหมอเบนนะฮะได้ รักษานะมะเร็งเต้านมเนาะ นี่นะฮะวันนี้นะฮะถึงวันนี้ก็ได้60วัน นะครับการ60วันนั้นนะฮะจากเคสแรกเมื่อวันที่25เมษายนนะฮะวันนี้25มิถุนายนนะครับก็60วันด้วยกันทีแรกตั้งใจนะว่าจะไปทำคลิปนะที่นู่น นะฮะปรากฏว่าก็ต้องรออีกสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าด้วยการเคสเนี่ยนะฮะเป็นการ ที่การสร้างยานะที่ว่าจะทำอย่างไรให้การรักษานะการอักเสบภายนอกและภายในให้สมบูรณ์นั้น นะก็เลยตั้งใจว่านะเดี๋ยวจะเปิดตัวทีเดียวก็คือตอนที่หายนะฮะสัก 90% นะครับเพราะว่าขณะนี้นะครับก็เหมือนอย่างกับว่า นะสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งนะที่ นะบริษัทยาคือ SME นะครับของเจ้าของที่เป็นชาวต่างประเทศนั้นนะฮะก็ได้สร้างไวรัสขึ้นมาในคนนะตามที่ผมวิจัยเนาะ แล้วปรากฏว่าวันนี้นะฮะก็โดนหลายๆอย่างนะที่ว่าวันนี้นะฮะกลัวความลับตรงนี้จะเปิดเผยก็ดีนะหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่วันนี้หมอเบนยอมรับว่าโดนกดดันเป็นอย่างยิ่ง นะเพราะฉะนั้นนะวันนี้นะฮะลักษณะที่อยู่ยืนยาวมาไม่ใช่ยืนยาวนะ ไม่นานนี้นะครับก็คือการรักษาแบบนิวตันฟิสิกส์นะซึ่งมีนายแพทย์นะเป็นผู้รักษานะครับเพราะฉะนั้นแล้วระบบนิวตันฟิสิกส์คืออะไรนะครับก็คือการผ่าเจาะตัดแล้วก็ให้ยาแก้อักเสบ นะครับแล้ววันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียใจนะว่าวันนี้นะหมอเบนก็ได้โดนดึงเคสไปหนึ่งเคสนะก็คือการรักษามะเร็งเนาะ นะแล้วปรากฏว่า มันพูดไม่ออกนะ ผมก็ไม่สามารถเจอท่านนั้นได้แล้ว นะครับเอาตรงๆเลยนะครับเพราะว่าเข้าไปอยู่ในระบบแล้วเขาไม่ยอมปล่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะผมอย่างที่นำเรียนก็คือรักษาแบบควอนตัมฟิสิกส์นั้น นะก็คือการรักษากายและใจก็คือการสร้างเซลล์นะโดยสมุนไพรไทยเรานี่เองนะแต่ผ่านกระบวนการนะวิธีการสกัดนะที่ใช้ระบบวิทยาศาสตร์นะฮะมาเกี่ยวข้องนะก็นะอยู่ยาวไกลนะฮะอย่างนะก็เอาความรู้นะฮะที่เมื่อ 20 ปีที่แล้วก็ว่าง่ายๆนะ47 ก็คือการทำโอท็อปสมัยนั้นนะครับก็มาพัฒนานะจนได้เป็นนาโนสเต็มเซลล์ในขณะนี้ นะหมอเบนก็ยอมรับว่านะฮะการทำงานนี้นะปัญหาและอุปสรรคเยอะเนาะ ก็ได้เคสตรงนี้ก็เลยขออนุญาตไว้ก่อนเนาะ ยังไม่เปิดเผยนะครับเพราะว่า ตอนนี้มันหลายๆสาเหตุด้วยกันนะครับนะเพราะนะเปิดตัวก็ให้รู้เรื่องกันไปเลยนะครับเพราะนั้นแล้วอย่างที่นำเรียนนะ เวลาเครียดๆนะหมอเบนก็อาศัยนะพระนะที่อยู่หน้าโต๊ะเนี่ยที่ว่าเยอะๆนะเมื่อกี้น้องก็บอกว่าโอ้โหเต็มเลยก็มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะว่าที่เราจะค้นหานะเหมือนอย่างกับการสร้างนาโนสเต็มเซลล์นะจาก สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเราเลยนะวันนี้นะเมื่อเกิดขึ้นสำเร็จนั้นนะก็ตรงนี้ก็จะยกให้เป็นผลงานของประเทศไทยเราว่านะประเทศไทยเรามีดีนะมีดีอย่างแรกก็คือสมุนไพรนะที่สามารถปรับปรุงจนเป็นนาโนสเต็มเซลล์ได้นะแล้วมีดีอย่างที่2ก็คืออาหารใจก็คือพระเครื่องนะครับ นะที่อริยสงฆ์นะหลายๆรูปนะฮะที่เป็นที่สักการะและเคารพนับถือของชาวไทยและต่างประเทศ นะที่ผ่านมานะก็ได้ทำมาเยอะแล้วโดยเฉพาะสมเด็จวัดระฆังนะครับโดยแนวของผม เพราะฉะนั้นการศึกษาพระนั้นนะครับมันก็เหมือนตำราเล่มหนึ่งนะในการลงทุนไป นะครับเมื่อเราเรียนรู้นะฮะนะไม่ว่าจะเป็น ภาคต่างๆนะจนถึงด็อกเตอร์พูดง่ายๆนะบอกด็อกเตอร์อาจจะไม่ต้องมากขคงจชนะครับ นะเพราะว่านั่นรู้ซึ้งแล้วแต่เราจะรู้ซึ้งได้ยังไงนั่นอีกแบบหนึ่ง เพราะนั้นแล้วนะฮะมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก นะคำตัดนะก็คือคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่านก็บอกว่า นะปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติซึ่งเราท่องอยู่ทุกวันนะแปลเป็นไทยก็คือผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตน เพราะนั้นแล้วนะฮะคำตอบมันมีหลายคำตอบเพราะฉะนั้นผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าใครผิดหรือใครถูก นะเพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมสามารถจะพูดได้ขนาดนี้ว่าในหลักในพุทธศาสนาสอนให้เราละจากความโลภโกรธหลง เพราะฉะนั้นผมก็มั่นใจนะถ้าความโลภอยู่ในตัวมนุษย์นะพระไม่อยู่ด้วย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นนะวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็คือนะวันนี้ได้เตรียมไว้นะครับก็คือนะเหรียญหลวงปู่บุญนะครับเนี่ยมาดูกันครับนะ หลวงปู่บุญนะครับพิมพ์เจ้าสัวพิมพ์นี้นะที่แล้วก็พิมพ์เนื้อผงจินดามณีนะฮะที่ในคลิปที่แล้วนะแต่วันนี้นะมาเนื้อโลหะกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาไขความลับกันนะฮะระหว่าง เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญกันนะครับนะ ทางไงก็แล้วแต่นะครับนะการหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ไม่รู้แต่วันนี้นะในนามหมอเบนก็อยากจะให้ท่านได้เห็นกันนะครับเพราะนั้นแล้วนะครับ เราดูหน้าตานะฮะพิมพ์นี้ผมคิดว่าเป็นพิมพ์ A นะพิมพ์ที่มีความคมชัดมี A กับ B ของผมนะ พิมพ์ B ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะตอนนี้เรามาดูพิมพ์ A กันก่อน นะครับหลักนะฮะดูง่ายๆเลยนะดูเนื้อดูผงนะฮะตามตำรานะผมก็ไม่ได้เก่งนะผมก็อาศัยจากการศึกษาตำรามานั่นแหละเนาะ ที่นะรุ่นพี่รุ่นน้องครูบาอาจารย์ก็ได้ถ่ายทอดนะให้เราเห็นนะฮะแต่นี้สิ่งที่เราเห็นอะไรครับเนี่ย นะครับ ตรง หัวนะฮะตรงนี้ของพระนะฮะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อหลุมอย่างที่เห็นนะฮะเมื่อขึ้นไปนะฮะตรงนี้มันจะเป็นมิตินะฮะแล้วก็จะเป็นคล้ายๆฉัตรนะเนี่ยนะที่ครอบเนี่ยบนเศียรพระนะฮะนะแล้วก็พุ่งขึ้นไปเลยนะฮะท่านเห็นไหมครับวันนี้ผมทำมาให้2องค์นะครับนี่องค์แรกองค์หนึ่งนะฮะท่านดูนะครับแล้วพอองค์ที่2นะครับนะฮะจะเหมือนกันไหมก็เหมือนกันนะครับก็คือบ่อนะบ่อตรงนี้จะมีบ่อเว้าลงไปเลยนะเป็นแอ่งลึกเป็นแอ่งกระทะเข้าไปเลยนะครับแล้วก็จะเป็นฉัตรเข้าไปนี่นะตรงนี้เนี่ยลักษณะจะคล้ายกันนะครับนี่อันดับแรกก่อนเลยนะครับอันดับที่2นะครับเส้นที่2นะครับขึ้นมาเห็นไหมครับว่าเนี่ย นะครับก็คือลักษณะนะเส้นที่แตกนะท่านเห็นไหมนะตรงนี้นะ ระหว่างเส้นซุ้มที่1นะครับกับเส้นซุ้มนอกกับซุ้มในฮะจะมีเส้นแตกที่เดินออกมานะครับเห็นไหมฮะนะมีถึงมาถึงนี่เลยนะครับนะนี่องค์นี้อาจพอขยายจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ชัดจริงๆแต่สิ่งที่ให้เห็นก็คือตรงนี้การแตกของเส้นนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเรามาดูอีกองค์หนึ่งครับมาเทียบกันนะครับ2องค์นะฮะ จะชัดหรือไม่ชัดเหมือนกันนะครับเส้นนี้เหมือนกันนะฮะ เส้นเดินซุ้มเหมือนกันนะฮะเส้นแตกทีนี้มันอาจจะไม่ชัดนะแต่ก็จะมีนะความชัดของมันก็คืออาจจะเป็นเนื้อของคาบเบ้านะตอนนี้มันปิดอยู่แต่ก็จะมีเส้นเดินนะท่านเห็นไหมว่าเนี่ยเดินนะจากเส้นนี้แหละเดินลงมาเสร็จเนี่ยนะมาลงมาถึงนี่นะครับนั่นจุดที่2แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่3เรามาดูจุดที่3เส้นซุ้มนะครับ ก็คือเม็ดนะเม็ดบัวเนี่ยฮะเม็ดบัวตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะก็จะเป็นง่ามนะท่านเห็นไหมครับว่าเนี่ยจะเป็นง่ามนะฮะพิมพ์นี้นะเมื่อคล้ายง่ามหนังสติ๊กเนี่ยเนาะ ตรงนี้เลยฮะเนี่ยจะเป็นเส้นแตกนะเส้นแตกไปคล้ายๆอย่างเม็ดรวงข้าวขึ้นไปนะแต่ก็จะมีเส้นแตกตรงนี้ขึ้นไปเหมือนหนังสติ๊กครับมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับว่าจะเหมือนไหมครับ เหมือนกันครับนี่ฮะมะ ก็จะมีนะครับเส้นแตกนะเป็นรวงข้าวขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีแตกตรงนี้ นะครับ หลักจุดเด่นนะครับของพิมพ์นี้นะครับเรามาดูรายละเอียดก่อนนะตามหลักก่อนเลยนะครับ จุดที่3นะครับข้อศอกนะท่านเห็นไหมครับข้อศอกของพระ นะข้อศอกนะครับ จะมีข้อศอกเนี่ยที่ไล่มานะเนี่ยจะเป็นข้อศอกเนี่ยเว้าตรงนี้ได้เห็นเดี๋ยวลองเปิด ตรงนี้ให้เห็นนะระหว่างแสงสว่างนะฮะนี่คือข้อศอกพระนะครับเนี่ยท่านเห็นไหมครับ และการวางมือครับลองมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับว่าจะมีข้อศอกที่งดงามเหมือนกันไหม นะเหมือนกันครับนี่ฮะนะฮะ นี่คือข้อศอกพระที่มีความงดงามนะครับ และสำหรับจุดเด่นของพิมพ์นี้นะครับ นะใต้พิมพ์นะฮะในพิมพ์เนี่ยนะฮะในวงแขนของ แขนซ้ายพระนะฮะ หรือแขนขวาเรานะฮะจะมีเส้นแตกตรงนี้มานะครับเส้นพิมพ์แต่องค์นี้จะไม่เห็นเพราะว่ามีคราบเบ้าตรงนี้นะอยู่ นะฮะเห็นไหมจะมีแสแตกอันนี้หนึ่งนะครับ แล้วองค์นี้แหละครับนะองค์นี้เหมือนกันครับเนี่ยฮะ องค์นี้จะเห็นเนี่ยนะคราบเบ้าไม่มีนะครับเมื่อเจาะลึกไปนะจะมีเส้นแตกให้เห็นเลยนะครับนี่นะ โอเคนะครับ เบ้าที่4นะครับทีนี้มาดูแขนซ้ายพระมั่งนะครับ ได้แขนขวาพระนะหรือข้างซ้ายเรานะจะมีเส้นแตกเดินเนี่ยเดินคู่กันนะตั้งแต่นะใต้ รักแร้นะครับไล่มาเลยนะตรงฝั่งนี้เลยนะครับนี่ นะนี่คือเหมือนนี้ครับ แขนมีมิติหนึ่งนะครับ นะแล้วก็มาดูฝั่งนี้มีไหมครับ นะฮะฝั่งนี้นะครับก็มีฮะนี่ฮะ นะนี่จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าสัวนี่ไม่ได้ดูยากเลย นะถ้าท่านรู้เนี่ยนะเนี่ยดูนะดูเส้นแตกนะอีกเส้นหนึ่งทีนี้มาดูนะเส้นเกินมั่ง นะครับเส้นเกินนะฮะองค์แรกก่อนนะครับ จะเกินนะจากใบหูนะฮะใบหูของพระข้างขวาหรือข้างซ้ายมือเราจะเดินเส้นแตกนะฮะเดินขึ้นไปปุ๊บแล้วลอดซุ้มไป นะครับแล้วทะลุนะครับเม็ดข้าวรวงข้าวไปเนี่ยถึงนี่เลยนะครับนี่นะ องค์นี้หนึ่งองค์นะครับแล้วมาดูฝั่งนี้ครับ นะฮะเหมือนกันครับนะฮะเส้นจากใบหูซ้ายนะฮะจะทะลุขึ้นไปนะฮะทะลุผ่านเส้นซุ้มไปนะฮะ ใต้ซุ้มเหมือนนะลอดซุ้มนะฮะเส้นไอ้พิมพ์นี้จะลอดซุ้มแล้วก็จะขึ้นไปนี่เลยนะฮะ ถึงตรงนี้เลยนะครับนี่อีกหนึ่งเส้นนะครับเพราะฉะนั้นหลักการนะฮะของเส้นเจ้าสัวเห็นไหมเวลาแตกเนี่ยนะ ซุ้มแก้วนะฮะที่ครอบอยู่นะฮะนะจะมีเส้นคือจะเป็น เป็นการอะไรที่ ไม่มีมันมีเส้นที่โล่งอะครับเนาะมันโล่งอะครับนะ แล้วลองมาดูนะ อีกเส้นหนึ่งนะอีกตำหนิหนึ่งนะครับ เส้นนะที่ความจริงเนี่ยเดินนะเดินจากตรงเนี้ยนะ เดินจากแขนเนี่ยนะถ้าเป็นลายๆนะ จะมีชัดกับไม่ชัดนะองค์นี้จะไม่ค่อยชัดตรงนี้นะครับ นะเดินนะแล้วก็จะผ่านเส้นซุ้มไปทะลุตรงนี้นะอีกหนึ่งเส้นนะครับ นะจะมีเส้นยาวเลยนะสำหรับพิมพ์นี้นะครับ นะจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็แล้วแต่มันจะมีตำหนิต่างๆเนี่ยให้เราดูนะเรามาดูองค์นี้นะฮะเหมือนกันครับเส้นซุ้มตรงนี้นะครับ นะจะผ่านเนี่ยจะผ่านจากเดินตรงนี้ไปแต่บางๆนะแล้วจะผ่าทะลุเส้นซุ้มนะ ซุ้มหวายแล้วก็ขึ้นไปในตรงนี้ก็อีกหนึ่งตำหนินะครับ นะส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างการพังตัด การขัดสมาธิเนาะหรือเม็ดบัวหรือเม็ดรวงข้าวเนี่ย นะฮะตรงนี้นะฮะจะเราเห็นได้ชัดเจน นะครับ นะเส้นต่างๆเลยนะ การเดินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย พระพักเนี่ยนะหัวเข่าพระชงนะครับหรือการซ้อนเส้นอย่างเงี้ยมันก็จะมีความชัดและงดงามนะครับทั้งสองเส้นเลยนะเหมือนอย่างกับเส้นนี้ฮะลงข้าวเนี่ยนะ ความเป็นมิตินะฮะเนี่ยที่มันเป็นเส้นที่แตกรวมกันไปนะครับนะองค์นี้พิมพ์นี้นะฮะผมคิดว่าเป็นพิมพ์ A เนาะ จริงๆแล้วตรงเนี้ยหมอเบนมี2พิมพ์ก็ใกล้เคียงกันนะฮะแต่มันก็จะมีหลักที่นะผิดกันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับเนี่ยนะอย่างพิมพ์นี้สำหรับหมอเบนเนาะ ทีนี้นะครับ นะจุดตายหัวขอกอย่างที่นำเรียนมาเสมอนะเส้นต่างๆในที่เน้นนะฮะทีนี้เรามาดูนะฮะ จุดตายของเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกได้เลยครับ จริงๆแล้วดูง่ายเจ้าหลวงปู่บุญสำหรับผมแล้วนะ ไม่ได้ยากเลยนะถ้ามีนะฮะคือเรามาดูด้านหลังพระกันนะ ดูรอยตะไบนะ ก็คือคราบความเก่านะ กว่า100 กว่าปีนะมันก็ทำให้เราเห็นนะฮะการเชื่อมนะหูก็คือการเจาะนะครับแล้วก็เชื่อมสมัยก่อนก็จะมีคราบเบ้านะภาพคราบทองด้วยการเชื่อมสมัยก่อนก็คือทองเหลืองเนาะเพราะทองสมัยก่อนนี่ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยรอยเชื่อมเนี่ยจะมีคราบทองทองเหลืองทองแดงอะไรเงี้ยนะก็เหมือนทองอะนะ จริงๆแล้วตรงนี้นะฮะเราก็ทำให้เรารู้เลยเพราะฉะนั้นจุดตายนะครับของหลวงปู่บุญนะ ใน ส่วนของหมอเบน คืออะไรครับ ท่านเห็นยันไหมเนี่ยนะยันตัวนี้ก่อนนะองค์นี้ยันหนึ่งนะครับ แล้วก็ขยับมาองค์ที่สองนะครับ อยากให้เห็นนะยันนะครับอันนี้นะครับ ก็คือองค์นี้นะครับหมอเบนไม่ได้สัมผัสเนาะ นะองค์นี้นะก็คือได้เก็บไว้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะหลักนี้นะ เส้นตรงนี้มันก็จะกลืนเลยนะฮะมันจะกลืนลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูรัดไฟนี่เรามาดูไฟตรงนี้ดีกว่านะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะแม้กระทั่งพลังนะเพราะฉะนั้นหลวงปู่บุญเป็นหนึ่งใน10เกจินะครับที่นะผ่านการทดสอบพลังจิตนะหรือพลังอภิญญาที่ลานองค์พระปฐมเจดีย์นั่นหมายความว่าท่านสามารถที่จะบังคับกบใส่ไม้นะบนแผ่นไม้ที่เดินหน้าและถอยหลังได้ นะครับ1ใน10นะเกจิของประเทศไทยเรา นะครับหนึ่งในนั้นก็เนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนเพราะฉะนั้นแล้วด้วยพลังอภิญญานะท่านสามารถที่จะเดินนะเดิน ผ่านนะฮะรอยตะไบได้เห็นไหมท่านเห็นไหมฮะรอยเส้นแต่ละอย่างนะครับ นะตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมฮะสององค์เลยนะฮะ เนี่ยส่วนองค์นี้นะครับก็คืออาจจะไม่นั่นหน่อยก็คือหมอเป็นใช้เนาะองค์นี้ก็คือเห็นไหมท่านเห็นคราบไหมครับ แต่ท่านสามารถที่มีพลังเดินอภิญญา เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ หลักเดียวนะครับที่หลวงปู่บุญนะครับ นะครับเรามาดูกันนะครับเมื่อกี้ท่านเห็นแล้วไหมครับว่าหลวงปู่บุญคืออะไร เดี๋ยวดูนะครับ สิ่งที่ จุดตายหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเหรียญเจ้าสัวรุ่นหนึ่ง ที่หมอเบนนะถือว่าเป็นจุดตายเลยนะครับ นะเดี๋ยวให้น้องแผนไปอีกทีนะฮะที่ตรงนี้ ตัวเทาะ นะฮะของหลวงปู่บุญนะครับ สิ่งปกติเนี่ยถ้าท่านเห็นธรรมดานะครับตัวเทาะเนี่ยจะจานด้วยแค่รอบเดียว นะแต่หลวงปู่บุญเป็นพระที่มีอภิญญาครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมี3รอบด้วยกัน นั่นหมายถึง คุณพระพุทธนะเทาะพระพุทธรอบที่2คือพระธรรมและรอบที่3คือพระสงฆ์ ครับผมทั้งสององค์นี้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นหลวงปู่บุญรุ่นแรกจะต้องมียัน3รอบนั่นแน่นอนนะครับโอเคนะ นี่แหละครับนะเอาเลย โอเคนะครับ เอานี้ดีกว่านะ นะฮะใช้สีนี้นะ นะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ที่คร่าวๆนะหลวงปู่บุญนะฮะอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างเพราะว่ามันของมันไม่ได้มีเยอะมันมีน้อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่นะฮะเมื่อกี้น้องก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมเต็มโต๊ะเลยเพราะฉะนั้นหมอเบนไม่ได้มีพระแค่องค์เดียวนะกว่าวันนี้นะกว่า40ปี นะแล้วพระทั้งหมดเนี่ยคือการเรียนรู้นั่นคือการศึกษา เพราะฉะนั้นหมอเบนก็คือศึกษามาหมดแหละเนาะกว่าจะเห็นจุดตายได้ตรงนี้นะมันก็ต้องใช้การศึกษาที่ พูดง่ายๆว่าประสบการณ์ตรงๆเลยนะครับแล้วทำให้เรารู้แล้วก็เรียนรู้จากเกจิอริยสงฆ์เพราะฉะนั้นพระที่หมอเบนศึกษามาเนี่ยนะแต่ละองค์เนี่ยนะก็จะมีจุดตายผมบอกได้เลยนะมันจะไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนตำราที่เราท่องมาแต่สิ่งที่นั้นเราจะรู้ได้อย่างไรนั่นแหละตรงนี้สำคัญ นะครับมันก็เหมือนการปฏิบัติธรรมนะครับมันจะมีขั้นนะจนถึงขั้นโอ้โหสูงสุดนะก็คืออรหันต์ไม่เกิดเงี้ยมันก็ง่ายๆอ่ะเนาะทีนี้มันก็เป็นขั้นนะแล้วแต่นะการเรียนก็ต้องประถมนะเป็นญาตรีโทเอกอย่างนี้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการพระต่างๆอย่างแม้กระทั่งสมเด็จนะทำไม รุ่นหลังนะจึงได้แก่กล้านะโดยสมเด็จดูดพลังแม่เหล็กเนี่ยนะตรงนี้เราก็ไม่อาจจะใช้ได้แต่มันก็มีตัวจริงๆนะที่ความเป็นจริงในพระแต่ละองค์ที่บอก เพราะฉะนั้นในเมื่อพิมพ์ A เนี่ยนะมีแบบนี้พิมพ์ B ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลักของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ยันตัวเทาะ จะจาน3รอบครับ ครับจุดตายแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นสัดส่วนมันก็มีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะคิดตรงนี้ไม่ถึง นะแต่วันนี้นะสิ่งที่เราได้เรียนรู้ต่างๆนะมันมากมาย นะแม้กระทั่งวันเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วหมอเบนทำน้ำมันกัญชานะแล้ววันนี้นะจากน้ำมันกัญชาเป็นนาโนเซลล์หมอเบนก็ต้องวิวัฒน์พัฒนากันมาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในสมองเราอยู่ในกระเด็กนะเพราะว่าครูบาอาจารย์หลายท่านนะที่นะหมอเบนเคารพนับถือนะท่านก็ได้ถ่ายทอดสิ่งต่างๆเรามาแล้วก็พยายามที่จะรวมนะรวมพลังเหล่านั้นนะครับแล้ววันนี้นะก็ได้มีโอกาสนะได้ทำคลิปมาถึงคลิปที่55แล้วนั่นก็คือเจ้าสัวหลวงปู่บุญเนาะ เพราะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมีอะไรนะที่จะติดตามไปแล้วแต่นะที่หมอเบนจะสามารถที่จะเอามาได้นะแต่ก็มันเยอะเนาะ นะแต่ต้องหาจุดตายให้จุดเด่นนะไม่ใช่มาท่องตำราจะต้องเป็นตำหนิมันก็ใช่โอเคนะแต่จุดตายหรือจุดแท้ก็คือหมอเบนจะ ใช้วิธีการนะพระเนี่ยถ้าเป็นพระต้นน้ำนะฮะจะต้องมีความคมชัดลึกนะครับแล้วก็ดูจุดตายของ พระแต่ละรูปก็คือนะท่านได้จบถึงอภิญญาเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องมีอะไรที่ดีๆเหมือนการสะกิดนิดหนึ่งนะว่าจะทำอย่างไรว่าเฮ้ยวันนี้นะมีพลังนี้พระองค์นี้มีพลังนี้อภิญญาต่างๆเหล่านี้เช่นกันนะครับสำหรับ EP ที่55วันนี้นะครับขออนุญาตเนาะนะครับสวัสดีครับ